มากินส้มตำกันครับ
มื่อนี้ตำมั่วซั่วได้เก่ง ตำทุกอย่างนะคะ
ดูทุกคน
มีกุ้งมีมี
มีกุ้งมีปูอัดมี
ปูอาด มีทุกอย่างอ่ะใส่ทุกอย่าง
เล็บมือนางมีหมูยอ
ใส่ทุกอย่างนะจ๊ะ
ว้าว เป็นไงแม่ อือฮือนี่คืออะไร
สวรรค์เนาะ
ได้ข่าวว่ากินแล้ว
เราก็กินอีกแล้ว
อืม แซ่บอะ
ช้อนนี้สดดีเด้อ ช้อนก้านยาวค่ะ
อืม อืม อร่อยอะ
อาปากกวนๆนะจ๊ะ
ทำไมต้องอ้าปากกว้าง
ไม่ใช่เนาะ ตะกัดตะกามนะเก่ง
ๆอืม แบบประจำ ว้าว กินกับผัก อยากเมียหมามากิน
นี่หมายจากเดี๋ยว
อืม
นี่หมาย นี่หมายเจ้าจะจากต่ำกุ้งสดไหมเนี่ย
คอยอยากซื้อๆแต่ว่าข้อยบ่ใกล้ข้อยเห็น ข้อยเห็นเจ้าตำมันเป็นตาแซ่บ
แซ่บไหม
เออแซ่บค่ะ ฮะ ข้อยก็เห็น
หน่อยไหม
สวยงามเลยเนาะ
เขาก็สั่งต้องสองครกมาเลย
อืม
กินตั้งใจกินตั้งกินกินกินอิ่มแล้วก็สิไปโลดแหม
<laughs>
พาลูกขึ้นทาเขา
แซ่บนะเก่งเนาะ
เออ
อืม
เขาก็สิไป บ้านนั่นบ้านนี่ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อื ม
ขอรบกวนอันเว้าไปว่าเว้าลงบ่เป็นเด้ เอาปุ๋ยนาโนแหม ใครสนใจอยุสระกลางบ้านเด้อค่ะ ตัว บ่สนใจหยังว่าแต่เอาอะ นั่นก็บ่เอาน้ำบ้านน้ำเรือนเพิ่นจักเที่ย
เว้าอยู่ว่าอยู่
เห็นแต่คุณนั่นล่ะถือกันร้อนถืออัน
เขาก็มี
ขวดน้ำมาเด้อค่ะ
มันเผ็ดมันเก่ง
ยามาให้เขาตัว
ขนาดว่าบ่แดงมันก็เผ็ด
เขาก็ปลูกนี่ไปล่างไว้น้าก่อน ดีเนี่ยเนาะ
ไป
ไปสี
ยายก็สิอยู่แต่ว่าบ่มีทุน
อืม
กุ้งสดเนี่ยเก่ง อร่อยเลิศ
เพิ่นเขาก็บ่มีทุนสิ
เอาเส้นขนมจีนนะครับ
สิเฮ็ดหยังแต่ละเที่ยก็แล่นมาหายาย อันนี้แม่บ่มีก็แล่นมาหาแต่อ้ายแล้วว่าสิได้หยัง
อะไรจะให้เขา
เอาเป็นหยังบ่มีเงินเจ้าของบ่อยากให้เขาว่า เครื่องเดือนสิคืนมาให้เพิ่น เครื่องแล้วเดือน กูบ่บวกให้มันมาให้ได้
นี่อย่าง
ว่าสิไปเมืองนอกเมืองนาเบิ่งเขาห้องแล็บห้องเลิฟพู้นน่ะ
เอ๊ะ
ว่าสิเบิ่งใช้บ่ได้จั่งว่าสิโอนมาให้
บัวพันเขาอ่ะ
ได้เสื้อแรกวงสายฝนปัญญา
มาแต่เดือนนี้ล่ะประมาณเครื่องเดือน
คือแม่เขากลัว
<laughs> เขาโทรไม่หยอกสิหรอก
ก็สิแหงก็สิได้ส่งเขา
โทรมาว่ากูบัว
คิดว่าจะโทรมาสั่งของ
บอกให้ฟังว่าโจมาถามหม้องมัน
อืม
เออเงินบักบัวบอกสิให้ยืมพุ่นเด้แม่ยายน้อย
กุ้ง
บ่แม่นมีแต่ไปเอามา เอามาแต่ป่าอ้อยเฝ้าเลี้ยง
อ๋อนั่นล่ะ
อยากให้มันไปรับจ้างกินเขาบ่ไปเป็นน้อยๆกิน
เขาเขาก็ไปไปสร้างเขาเถาะ
อืม
แซ่บ
มีซ้ำเขาอยู่ละ
เผ็ดได้เก่งสนิทกันไหน
ผักบุ้ง
เขาตกเออฝนนี่บ้านเขาตก
ผักบุ้งกินยังไงกินแค่เนี้ย
กินเบิดเลย
กินใบแต่มันด้วย
เออ
ที่อันนี้มันได้กินได้อย่างพูดถึงต้องมาซื้อแต่น้ำโค้กกับน้ำแข็งมันบ่สด
โอ้ย
เป็นแนวกินแนวอยากคือบ่เห็นมันซื้อของมันพวกนั้นเขามาซื้อได้กินมันปืนคือบ่เห็นมันมาซื้อ
อยาก น้ำยา ผู้ใดอยู่ไทย
ต้นให้แม่
นี่แต่นั่นแหละเป็น
กินแต่ยอด
อัน ของวิทยุเขานะมันห่าง
โอ้ยแซ่บเก่ง
โอ้
ของอีแม็ก
มันเผ็ดนะเก่งอืม
เขาคือบ่มี
เขาซ้อจัดรายการแล้วมันบ่
จากเหนือแต่บ่ได้ฟัง
สีไม่แดงแต่มันเผ็ดมาก
พริกมันเผ็ดเนาะ
ถ้าถึงว่ามันเป็นสีแดงๆกินบ่ได้เด้เก่ง
อืม
มันเผ็ด
กินบ่เป็นมากคุณ
ตำกุ้งสดนั่นน่ะ
กุ้งสด
มาครับ
เมื่อมากิน
ไม่เคยกินเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าตัวน้อยๆก็บ่กล้ากิน
เพราะว่าคนโหล
โลกะโลตัวมันบ่คิดอยาก
<laughs> ต้องลองนะ
บ่แล้วลองตัวใหญ่
แต่หมูมันก็ไม่กิน
แต่ตัวน้อยก็แซ่บ
อะไรนะ
หมูมันก็ไม่กิน
เอาเหรอ หมูอ่ะ เอากินนี่อย่างสั่น
กินปลากินไก่มันซั่น
โหลคนโหล
ปูอัด หอย
เผ็ดอ่ะ
หมดเลย
เผ็ด
แล้วก็เลยเฮ็ดอีหยัง โอ้ย ไม่ใช่หมายเขาเส้นตู่วะ
โอ้ผัวคือสิมีปัญญาให้เขา
ไม่เหี่ยวมาทางนี้แล้ว
เดี๋ยวลูกสิเบิ่งเนาะ
โอ้ยบ่บ่เขาบ่มักของเส้น
<laughs> ถั่ว
อยากเบิ่ง
บ่มีเงินให้เขาว่าเขามาเก็บเดือนนั้นเดือนนี้ตั้งว่า
โอ้นั่นล่ะเขามาเก็บนั่นล่ะบ่มีเงิน
แต่ว่าปีหน้าปีเฮือพุ่นเด้ ปีเก้าพุ่นเด้
เฮ้ยทำ สีมือที่ฟังอยู่
เดี๋ยวถอมันอังเฮียน
อืม ทำไม
ต้วม
อยากได้อยากได้ตัว กับเขาวเยอะอันยาย
ปีนี้ก็บ่มีหม้องไป
ไม่หมงไปดอก
เพราะยี่สึกอันยายซื้อไว้แบบโยกกระจกแตกซ้ำโอ้
เขาก็แตกหมดแล้วมีแต่ตู้ห้องน้ำ
เอาเขาจะไปบ้านเขาไหม
มันอัง ตู้มันหลายขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ตู้ทั้งนี้มันสี่อันหา
บุญอ่ะ
สี่อันตาราง
ตู้ตรงนี้ไม่เสียหลัง
อันนี้ตู้กับข้าวไง
ตู้ทั้งนี้ตู้กับตู้กับเขาก็มีอยู่ห่างห่างๆสองอัน
เด็กตู้กับเขาอยู่
เอาเขาให้เซ็นได้ด้วยเหรอครับ
มันบ่แม่นตู้กับเขาเด้
พะบูมันกรอบอยู่นะเก่ง
มันเอาไปไว้ในครัวเดียวมันหยังยัดหยังใส่เนี่ย หกอึ้งตึงแต่บูดก็เอาไปใส่แหมไว้สิ บูดก็เอาไปใส่เก็บดอกไม้แหม
คุณนะ ครับ
เอาเนี่ยไปใส่ตู้กับเขาอยู่เนาะบูดก็ได้ แม่นแต่บูดเก่า
อร่อยมาก
ก็เลยบ่อยากเมียนแหมมันหกแหมมันหาเมียนบ่ไหว
หกคือกัน ตู้น่ะห้างหมดแล้วของ โจ๊กแหลกว่ามันอยู่เยอะ เขาเยอะ
อ๋อตู้
บ่
ตู้เสื้อผ้า ตู้เครื่องแป้ง ตู้โชว์
แต่ยี่สะอ่อนอยู่เดี๋ยวนี้
ตู้ข้างหลังก็ยัง
มันไม่หมองไป
ของแม่มันเต็มหมดแล้ว
อืมมันหมองอะไรอ่ะ คนละเนี่ยมันอย่าง
มันเสียว
โอ้ย
หมามันก็มาเป็นหวัดอยู่นี่ บางคนแต่เปิดพัดลมสิก็คืออัน
มันปรุงอ่ะ อืม เรียนออกมา เรียนออกมานอนนอกตอนเมื่อคืนนี่
ทำไม
แพ้แอร์หายใจไม่ออก ไม่ได้ออกมานอนนอกอ่ะ
อืม
น่ะที่นอนออกมานอนนอก
เนี่ย
แม่หายใจไม่ได้ แพ้
เนี่ยตู้อีหยังอยู่ตั้งหลังเนี่ยที่ดี
แต่ว่ามักเดือดข้างหลัง
เดือดนะ
ก็สองพันกว่า
กินจนหมดอ่ะทุกคน
อืมสองสาม อ่ายังอยู่ แม่มันท้องสี่โมง
ซื้อเงินสดอ่ะ
มอง
ปลาแดกแม่น่ะ
โอ้ยกับบ่บอก
ใส่ทัพพีเดียวนะคะเนี่ย
อืม
สามพัน
ใส่ทัพพีเดียวนะคะก็ไม่ได้ชิมด้วย
ก็สองพันกว่าเพราะว่าเส้นเป็นพันถูกเนาะ
อืม อืม
ถึงว่าเขากินหมดอ่ะเนาะ
บ่แซ่บทำไมกินเหมือนเนาะ
อืม อืม ถ้าไปอยู่ต่างประเทศจะไม่อยากกินส้มตำอ่ะ
ไม่ได้กิน
เอ้า
ถ้าตำมันเด่นให้กินเป็นบ่
ตำกะหล่ำ
ทำกันทำ
หัวไชเท้าสิ
มา
ถ้าตำให้กินบ่หัวแดงๆเด้
ตำกะหล่ำเอา เอากะหล่ำนี่ไม่น้อยตำแม่
หัวแครอท
ตำเหมือนส้มตำเนี่ย
อืม
เอามาซอยอ่ะนะ
เชื่อป่ะ กับฟางก็อย่างอันนี้
อ๋อ มันแทนกันได้เหรอแม่
อืม เขาตำกะหล่ำ
อ๋ออ่ะอ่ะมะมะคือเอ้ยมะละกอที่นั่นมันอาจจะแพงใช่ไหม
ไม่มีหรอก
อืม
ไม่มีเลยแหละ เพื่อละกะหล่ำตำแทน
ตะกี้หมดอัน
แม่จะพกไปน้ำยุปีเนี่ย
เขาเอาปักเขียว
พกอะไร
หมดเอาแดงไป
มะละกอ
ตอนหนึ่งฮอดข้าวเหนียวให้กินเลย เดี๋ยวไปกินบ่
พกไปเลย
จังแล้วได้กินข้าวเหนียวเทียวว่าย้ายปักเขียว
อืม
ได้กินบอกไปยังกินบ่พอเชียว
มันก็คนหลายดอกเขาก็เลย
อืม
อืม เกลี้ยงอ่ะ หมดเกลี้ยงเลย ทุกคน มานะ กินด้วยกัน
ตำเองก็แซ่บเองเนี่ย
มากินด้วยกันครับ ต้องแซ่บอีกเลย
เจ้าของเจ้าของตำเองก็บ้าแซ่บเลยจริง
อืม <laughs> อร่อยอ่ะ
ลูกค้าเขาไปกินเพิ่นกันจังเสือ
อืม
เพิ่นเหลือแต่บางนาวเพราะแบบเดียวกันนี่
ก็บักนาวกับบักพริกเที่ยว
ต้องมาลองครับ
ลอง
จะบินแล้วนะเดือนหน้าจะบินแล้ว
หน่อไม้อะไรกินแน่
ก็เลยเลื่อนวันบินพอดีเนาะ แล้วเขาบินพร้อมกันไหมรอบนี้
ไม่
เอ้าก็
มีคนละรอบ มีคนละรอบ
ทำไมไม่ไปพร้อมกัน
ไม่รู้ มันมันยากไปเนี่ย ไปพร้อมกันไม่ได้
อืม
ไปคนละล็อต
ขึ้นรถอยู่ปั๊มเหมือนเดิม อืม นัวจริง แล้วกินแบบไม่พูดไม่จาเลยตั้งแต่
ไม่พูดต่ำแซ่บเท่าแม่หรอก
กินอย่างเดียวกันสิ
หลักฐานขึ้นอ่ะไม่ปากอย่างไปใส่นะ
เอา
หืม
เอามาใส่ผสมกัน
<laughs> ไปกินน้ำนี่นะครับอร่อยจริงครับ
ต้นไม้เจียว